ธรรมดาไม่ใช่แจ่วขมนี่
อืม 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 อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแม่นุ่นกินหรอยนะคะ มาค่ะพี่น้องวันนี้เอ่อเป็นไส้ตันนะคะไส้ตันย่างไปซื้อมาจากตลาดสด อันนี้พวงทั้งหมดนี้นะประมาณร้อยยี่ค่ะร้อย
อันนี้
ร้อยยี่สิบ
พวงเขาขายเป็นพวงขายเป็นโล
ใช้มาเป็นไม้มาเป็นพวงแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็เอามาต้มแล้วก็มาหมักหมักเสร็จก็เอามาย่างค่ะ ไปกินกันเลย
อืม
นี่ตัด
ขอกินข้าวเหมือนเดิมนะครับ
อืม หอมมาก
อ๋อ กินกับอะไรอ่ะ
กินกับเออน้ำจิ้มแจ่วพอทำน้ำจิ้มแจ่วให้
อย่างนี้เลย
อืม นี่นะ หอมมากเลยอะ มักดี
แจ่วนี่แจ่วธรรมดาไม่ใช่แจ่วขมนี่
อืม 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 อืม
อ๋อแบบนี้
อืม อืมพอเอาไป ลวกกันมันจะหนี
อืม
อืมกัดไม่เหนียวเลย น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก
อืม
เนาะ พอพอนุ่นทำน้ำจิ้มแจ่วอุ้ย ก็ถูกอ่ะ อืม น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก
อืม นะ
อืม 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 ไส้อัน ตอนเล็กว่าจะไปซื้อไส้โอนแต่ว่ามันหมด ก็เลยได้ไส้ตันมา อืม อร่อยอร่อย ใครเอาหน่อย อืม นี่เลยทีนี้ อืม
กินกับข้าวเหรอ
อืม น้ำจิ้มก็อร่อย กินอุ๊ย กินสองคน โลนึงยังได้นะ
อืม
<laughs> มันร้อย อืม อืม อันนี้จะหวานหวานเค็มเค็ม หวานมักใส่ อืม เกาอิ๋ว น้ำตาลปี๊บ ก็ ไอ้นั่นน้ำมันน้อย
ต่อใจที่
แต่ว่าถ้าใครชอบกินแบบ ความ ชอบกลิ่นน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาลงไปได้ บางคนก็ชอบแบบชอบกลิ่นน้ำปลา มักไอ้เนี่ยถ้าใส่น้ำตาลปี๊บเยอะๆเลย
กว่า
บางคนก็ไม่ชอบหวานนะ อืม แต่ว่า ไส้ตันมันจะเป็นเนื้อมากกว่าไส้อ่อนนะ
มันหนากว่า
อืม อืมเนาะ
ดีมากครับตรงนี้
กว่าจะได้กินต้องทำให้ลูกนอนก่อนทุกวันเลย ทุกคลิปค่ะ อืม เนาะ อืมวันนี้ผู้ติดตามหกสิบคนค่ะขอบคุณทุก ซับสไครบ์ นะคะ
อืม หกสิบสองนะ
หกสิบสองแล้วเหรออืม
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยมันแข็งๆแต่ว่าไม่ อืมลุกมาก อืม อืม เดี๋ยว เรามีแต่คลิปที่ว่านั่งกินในบ้านใช่ไหม เดี๋ยววันหยุดจะพาไปกินข้างนอกบ้าง ไม่ว่าไปทำกิน
หน้าบ้าน
อืม ไปเอาแบบบรรยากาศธรรมชาติบ้าง
อาจจะไปกินข้างทะเลก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ใต้ต้นไม้
ในป่า
ในป่า หรือ
ในสวนยาง
อาจจะ ลากไปกินในน้ำ
อืมโอ้ย อืม นี่คือแอบพวงมันนะ อืม มันแน่นมากเลยนะทุกคน
ลองกินแบบเปล่าๆกินแบบเปล่า
ว่าไหม
ๆอืม
นี่อยู่ที่น้ำจิ้มเลยนะน้ำจิ้มอร่อยมาก เนาะ
อืม แค่ตังก็อร่อย
อืม อืม ฝากกดติดตามกันให้มากๆนะคะ ถ้าถึงรอยสับ เราจะกินอะไรกัน อืม
อืม เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อืม
แต่ว่าจัดจัดให้แน่
เดี๋ยวนึกไม่ออก อืม
อืม ชอบไหมแบบนี้
อืม
<laughs>
กินเยอะ
อืมก็กินหมดเลย อืม อืมอืมเดี๋ยวนี้
เลย
อวบอวบเลย
ได้เลย
จากกินในนั้นเนี่ย
เออ
มันเคยมั้ง
คืออะไร
อืมมีร้านอืม พี่น้อง มีน้ำเคยอยู่ร้านนี้ ก็คนปัตตาลุงร้อยมาเดี๋ยววันนี้มากินแน่
จะกินกับหมูทอด
ร้อยจริงๆโอเค
อืม
นะเข้มข้น สีไหน จะเล็กเหมือนจะหน่วยนะ แต่พอกินไปกินมาอิ่ม
พวงนี้ไม่ใช่ว่าเล็กนะครับนี่พวงใหญ่นะ
อืมให้เขาดู อืม
อืม
ฝากกดเอ่อติดตามเราต้องกดด้วยนะคะถ้าชอบตรงไหนหรือว่าไม่ชอบตรงไหนสามารถติได้นะคะเราก็จะเอาไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ